มาก็ต้องแวะครับ ผ่านไม่ได้ครับ ผ่านไม่ได้ ห้ามผ่านเด็ดขาด มาต้องแวะ นู่นนู่นนู่น ผมเมื่อกี้ผมคุยกับพ่อตาผม พ่อตาที่หล่อที่สุดในสี่กอไม่มีใครหล่อเข้ากับพ่อตาผมแล้วครับ แกมาสีข้าวคุยกับแก พี่บ้าบ้านใคร นี่ นี่ นี่หลายคนจำได้นะเว้ย หลายคนจำได้แล้ว เดี๋ยวไปหยอกตาชาญเนี่ย ไหนตาชาญอยู่ไหนวะ วันนี้มาป่วนนะเนี่ย นี่ ใส่สีขาวคือบ่ได้สีตาชาญ แล้วติ เนี่ย
สิมาต่อน้ำสิไป
มาทักทายตาชาญครับเดินผ่านหน้าบ้านตาชาญพอดี
ไปไม่ชื่อกาว
ครับ
ชื่อกาวชื่อกาวติดแป๊บก่อน
นี่ ถูกต้องครับนี่คือตาชาญแต่ไม่ได้เจอตาชาญนานยังแข็งแรงสมบูรณ์เหมือนเดิม พี่สมัยสวัสดีครับ บรรยากาศ ร้อนสลับกับหนาว นะเหมือนจะแบบหนาวแต่ว่าแบบนะ FC ต้องไปหาแกหน่อยนะเดินไปหาแกเมื่อกี้เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรมาก ทักทายปกติ ยายลองอยู่บ้านไหมยายลอง เห็นแกไลฟ์สดอยู่เมื่อกี้ มาแบบไม่สุด ได้พอดี สวัสดีครับพี่หลินครับ ขึ้นไปมาแล้วครับเมื่อกี้คุณสาวิตรีแกกำลังไลฟ์สดอยู่ครับนะ สาวิตรีกำลังไลฟ์สดอยู่ น่าจะไลฟ์สดอยู่ไม่อยากไปรบกวนโทรหาแป๊บเดียวครับเมื่อกี้บอกแล้วว่ามาหาครับ ไปแล้ว ตาชาญแกเข้ามาทำปั๊มน้ำเห็นไหมFC เยี่ยม